กราบสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี อ่าช่องนำโชค Channel นะครับเนาะ อ่ะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ อ่าวันนี้ก็มาจุดธูปตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางอีกเช่นเคยนะครับเนาะเดี๋ยวเรามารอรุ้นกันว่า จะเป็นตัวไหนนะครับเนาะจะเป็นตัวไหน เมื่อวานจุดไปได้เจ็ดหนึ่งสามนะครับเนาะ คลิปก่อนก็ได้เจ็ดหนึ่งสาม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นตัวไหน อ่าผมว่าที่ออกมานี้ก็น่าจะเป็นเลขเจ็ดแล้วล่ะครับมาดูกันสิครับว่าจะเป็นวันที่สามไหมนะครับเนาะ อ่า ผล ออกรางวัล ฮานอยเมื่อวานนะครับเนาะ ออกอ่าสี่สามหนึ่งสาม ก็เข้าสองตัวไปหนึ่งสามนะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวเรามารุ้นกันครับว่าจะเป็นตัวไหนตัวไหนของวันนี้นะครับเนาะไปชมกันเลยครับผม ตัวเลขออกมาสองตัวเจ็ดหนึ่งแล้วนะครับเนาะตัวที่สามเนี่ย ผมมั่นใจว่าเป็นเลขสามแน่นอน อ่าถ้าเป็นเลขสามเนี่ยก็คือ เข้าไอจุดมานี่สามวัน เป็นเลขสามจริงด้วยครับจุดมาสามวันเนี่ย ได้เจ็ดหนึ่งสามทั้งสามวันเลยนะครับเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามได้เจ็ดหนึ่งสาม เมื่อวาน ผลฮานอยออกมาก็เข้าหนึ่งสามนะครับพี่น้องเนาะ ส่วนวันนี้จะเป็นเข้าหรือไม่เข้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเย็นเนาะครับเนาะ อ่า เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะครับเนาะอ่ะ ได้ตัวเลขสามตัวเจ็ดหนึ่งสามซ้ำกันสามวันซ้อนแล้วครับ อ่าสำหรับคลิปคลิปนี้นำโชค Channel ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ